ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Welcome สู่ช่อง ChubbyNatty Channel นะคะ กลับมากันอีกแล้วนะคะ กับคลิปดีๆมีสาระนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระอย่างนี้นะคะ วันนี้แนทจะมาพูดเกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับอาการป่วยค่ะ แนทจะมาแชร์นะคะความรู้เกี่ยวกับ vocabulary นะคะคำศัพท์ที่บ่งบอกอาการป่วยต่างๆนะคะ แล้วก็โรคที่จำเป็นนะคะ ที่เราต้องรู้ทำไมเราถึงต้องรู้คำศัพท์พวกนี้รู้ไหมคะ เวลาที่เราไปทำงานต่างประเทศเนี่ยแหละค่ะ เกิดเราป่วยขึ้นมานะคะ เราจะแจ้งทางเจ้าหน้าที่ทางพยาบาล ทางหมอยังไง ว่าเรามีอาการอะไรบ้าง เราคิดว่าเราป่วยเป็นอะไร หรือเราอาจจะเป็นโรคอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนทก็เลยมีความคิดที่จะนำคำศัพท์พวกนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆรู้กันนะคะ เพราะว่าตอนที่แนทไปทำงานอยู่บนเรือทำงานที่ต่างประเทศคำศัพท์บางคำที่เกี่ยวกับเฉพาะทางอาการป่วยหรือทางแพทย์แนทก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ และแน่นอนค่ะ เขาอาจจะถามเราว่าเรามีโรคติดต่อโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่านะคะคำว่าโรค ภาษาอังกฤษเรียกว่า disease disease นะคะ และคำว่าอาการ อาการในภาษาอังกฤษเรียกว่า symptoms symptoms นะคะ ถัดไปค่ะ เมื่อเรารู้สึกป่วยไม่สบายหรือไข้หวัดทั่วไปเนี่ยค่ะ เราจะพูดว่า cold I get cold นะคะ ก็คือว่าฉันน่าจะเป็นไข้หวัดแหละ ถัดมาถ้าเกิดมีไข้นะคะ I have a fever I have a fever ตัว V นะคะ ver fever fever แปลว่าเป็นไข้นะคะ และถ้าเป็นไข้แล้วยังไงต่อไอค่ะ <coughs> ไอนะคะ ไอภาษาอังกฤษเรียกว่า cough cough นะคะ ถัดมาค่ะ ไม่สบายแน่ๆเลย อันนี้ต้องเป็นหวัดแน่ๆเลยเนี่ยน้ำมูกไหล น้ำมูกไหลภาษาอังกฤษเรียกว่า runny nose runny nose นะ ต่อมาค่ะ ยังอยู่ในหมวดเป็นไข้หวัดค่ะ เราจะเรียกว่า phlegm phlegm นั่นคือการมีเสมหะนะคะ เสมหะนะคะ เรียกว่า phlegm ถัดมาค่ะ มี phlegm ด้วย มีเสมหะ เจ็บคอ เจ็บคอกับไอต่างกันนะ เจ็บคอ เราเรียกว่าอะไร sore throat sore throat sore ตัว R นะคะ ห่อลิ้นด้วย R ส่วน throat th throat sore throat อาการป่วยถัดไปนะคะ ปวดหัวค่ะ ปวดหัวภาษาอังกฤษเรียกว่า headache headache คำว่า ache แปลว่าปวดนะคะ ฉะนั้นตอนนี้เราปวดหัว เราก็จะเป็น headache ถัดไปล่ะคะ ปวดท้อง ปวดท้องทำไง stomach ache stomach ache นะคะ ปวดท้องอาจจะเกิดจากประจำเดือน แล้วถ้ามีประจำเดือนเราจะพูดว่าอย่างไร I'm on period I'm on period แปลว่าเรากำลังมีประจำเดือนนะ ต่อมาค่ะ ปวดฟัน ปวดฟันภาษาอังกฤษเรียกว่า toothache Toothache นะคะ แล้วถ้าเกิดเรามีฟันคุด ฟันคุดภาษาอังกฤษเรียกว่า impact tooth impact tooth ถัดมาค่ะ ปวดหูค่ะ บางคนอาจจะแบบว่าเป็นไข้หวัดใช่ไหมคะ แล้วแบบหูติดเชื้อนะคะ แล้วก็มีอาการปวดหู หรืออาจจะไปได้ยินเสียงอะไรที่มันดังจนเกินไป แล้ววันนั้นต้องไปห้องพยาบาลบอกอาการฉันปวดหู ปวดหูเหมือนเดิมค่ะ ear ache ear ache ค่ะ ถัดมาค่ะ ทำงานทุกวันใช่ไหมคะ บางทีกล้ามเนื้อมันก็ตึงมันก็เกร็งนะคะ เป็นตะคริวค่ะ เป็นตะคริว ภาษาอังกฤษเรียกว่า cramp cramp ถัดมาค่ะ มันจะมีอาการนะคะ ถ้าเราไปแบกของหนักๆบ่อยๆ หรือหลังจากเป็นตะคริวแล้วมันก็จะมีการเหน็บชาใช่ไหมคะ เหน็บชาภาษาอังกฤษเรียกว่า numb numb นะคะ ถัดมาค่ะ การติดเชื้อนะคะ การติดเชื้อภาษาอังกฤษเรียกว่า infection infection นะคะ กระดูกของเราเนี่ยค่ะ เวลาเราทำงานอยู่บนเรือบางทีมันอาจจะมีอุบัติเหตุได้ มีอุบัติเหตุได้นะคะ ฉะนั้นถ้ากระดูกร้าว กระดูกร้าว ภาษาไทย โอ้ย่ำแย่ ถ้ากระดูกร้าวนะคะ เราจะใช้คำศัพท์ว่า fracture fracture นะคะ แต่ถ้ากระดูกหักล่ะ ถ้ากระดูกหักเราจะบอกว่า broken นะคะ ฉะนั้นคำว่า fracture and broken ต่างกันนะคะ fracture คือร้าวนะคะ กระดูกร้าว ส่วนคำว่า broken and ว่าจะเป็น broken leg or broken arm ก็คือเป็นการที่กระดูกเราหักสำหรับใครนะคะที่ผิว sensitive นะคะอาจจะมีผื่นนะคะคำว่าผื่นภาษาอังกฤษเรียกว่า rash rash R A S H rash แปลว่ามีผื่นคันนะคะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้สำคัญมาก เพราะว่าจะเป็นเรื่องที่ซีเรียสและจริงจังบนเรือมาก diarrhea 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 คืออะไรคะ ท้องเสียนะคะ เขาจะเป็นอาการที่ค่อนข้างจริงจังบนเรือมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะหลายคนเป็นนะคะ หรืออาจจะเพิ่งไปเป็นตอนอยู่บนเรือก็ได้ เพราะว่าเครียดมากหรืออะไรอย่างเงี้ย migraine migraine ก็ตามตัวเลยนะคะ migraine ค่ะ ต่อจากเมื่อกี้ค่ะ บางคนเป็นภูมิแพ้ ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้อากาศภูมิแพ้อะไรก็ตามนะคะ เราเรียกว่า allergic allergic เราเรียกโดยรวมว่า allergic นะคะ คือภูมิแพ้นะคะ และตัวถัดไปนะคะ เราแน่นอนไปอยู่บนเรือ เราจะมีอาการ sea sick sea sick คืออาการเมาเรือนะคะ พอมีการเมาเรือมันก็จะมีอาการ vomit vomit ตัว V เห็นแล้วไหมคะ อีกครั้งนะคะ vomit คืออาเจียนนะคะ อาเจียน ก่อนอาเจียนจะมีการคลื่นไส้ การคลื่นไส้ก็คือ nausea Nausea นะคะ ก็คืออาการคลื่นไส้ เป็นยังไงกันบ้างคะ จดทันไหมเอ่ย อย่าลืมนะ หาสมุดไว้เล่มหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็จดทุกๆอย่างที่แนทแชร์ไม่ว่าจะเป็นความรู้ F&B ความรู้ภาษาอังกฤษ จดค่ะ จดไว้แล้วก็ท่องแล้วก็ฝึกนะคะ การออกเสียงนะคะ อย่างที่แนทบอก เราไม่จำเป็นจะต้องเป็น native accent นะคะ สำเนียงของเราไม่ต้องเหมือน native speaker นะคะ ไม่ต้องเหมือนเจ้าของภาษา แต่การ pronounce การออกเสียงนะคะ มันต้องถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราออกเสียงผิดความหมายก็จะเปลี่ยน หรือชาวต่างชาติก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะคะ การฝึกฝนทุกวันมันจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ ยังไงแนทก็ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ให้กับช่อง ChubbyNatty Channel ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย